ขอให้สุขสบายทุกท่านเออให้เงินล้านลังโฮมเด้อพ่อแม่พี่น้อง ครับกราบสวัสดีอ่าครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกทุกท่านที่มาร่วมในการในงานทำบุญของเฮาอยู่ในขณะนี้ เอ่อเสียงที่ท่านพ่อแม่พี่น้องได้ยินได้ฟังดังอโลโปข่าวป่าวปวารณาหรือประชาสัมพันธ์เอ่อให้ได้ยินได้ฟังคือการทำบุญศีลกินทานเอ่อหาผู้ที่ล่วงลับดับขันจากโลกของเฮาไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าแล้วเนาะครับท่านพ่อแม่พี่น้อง เอ่อฉะนั้นก็นับว่าในงานทำบุญของเฮามื้อนี้ทั้งคณะท่านเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเพิ่มพร้อมอ่าเพียงเฮียงนากันได้พร้อมหบตบมือกันร่วมอกร่วมใจกันเป็นเอกฉันท์สละจตุปัจจัยทยทาน มาสร้างน้ำทำบุญอุทิศกันรับหน้าผลไปหาดวงจิตวิญญาณของอ่าคุณพ่อคุณแม่เอ่อหรือพี่ๆน้องๆของเฮาผู้ล้มหลังพังหนาสิ้นชีพไว้ชนไปแล้วเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาในช่วงนี้ก็นับว่าแน่นหนาฝาคั่งมากพ่อแม่พี่น้องปองไปชาวบ้านชาวเมืองบ้านน้อยบ้านใหญ่บ้านไทยบ้านลาวมาร่วมกินร่วมท่านแน่นหนาฝาคั่งมากเอ่อเสมียนบัญชีเขียนซื้อเขียนนามพี่น้องไว้แล้วผู้ข้ากติขออ่าอ่านบัญชีรายชื่อและนามให้พ่อแม่พี่น้องได้ยินได้ฟังและก็รอรับเอ่อเอาพรเอาชัยที่เอ่อโฆษกสิอำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเด้อ บัดนี้ ฉัน จักอวยพรให้ศรัทธาไทยผู้ตั้งเที่ยง มาเป็นปากเป็นเสียงโฆษณาเป่าลองฉลองให้ผู้แต่งทานลำขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเนื้อเจ้าภาพผู้ทำบุญ บัดนี้เด้อมาอุดหนุนจวนเจียคู่สุคนนวันนี้เห็น ขอความดีที่ทำไว้เป็นปัจจัยหนุนคำมันนำสู้อยู่สวยอย่าได้เจ็บได้ป่วยของไอ้อ้วนจำบำมันงามลำพำเพียง ฉันจะอวยพรให้ศรัทธาไทยผู้ตั้งเทียงมาเป็นปากเป็นเสียงโฆษณาเป่าลองฉลองให้ผู้แต่งทาน ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเด้อเจ้าภาพผู้ทำบุญสละทุนปัจจัยสิ่งในไหลน้อม ให้บุญนำทำพร้อมมันยินยอมหอบห่ออันความทุกข์อย่าได้พอแนวชี้ให้ให้ห่างเหินแนวใดดีให้เพิ่นเดินสู้สวยให้สุขสันสบายกายสบายใจโลกภัยให้ไกลเว้น ขอให้เป็นคือเว้าแนวเฮาประสงค์ต่อบาปใจเอ็นเว้นยาพอ ขอให้ท่าน จงเจริญ จงเจริญ ฉันจักไหวพรในศรัทธาไทยผู้ตั้งเทียงมาเป็นปากเป็นเสียงโฆษณาเป่ารองฉลองให้ผู้แต่งทานหลับขอไหวพรให้พี่น้องทุกท่านเจ้าภาพผู้ทำบุญพากันสร้างวางทุนทอดทานถวายน้อมลำพากันบำเพ็ญไว้ศรัทธาไทยใจเสือสละทุนมากล้นในไม้มันต่อพลัง พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเพิ่นนักเป็นหัวหน้าได้พาลูกหลานเหลนเป็นศรัทธานำกันอันพำมวลส่วนสองนะทั้งหมู่ชาวพี่น้องญาติมิตรสนิทกันในเชื้อวงพงพันเผ่าเดียวเที่ยวเอิ้นลำสรรเสริญโยยองกองบุญขังยิ่งใหญ่พากันเอาใจใส่ในงานบุญเทื่อนี้ได้มีนาสาไก ลำสาธุเด้อให้เจ้าภาพเพิ่นได้บุญใหญ่มหาศาลด้วยกุศลผลทานได้แต่งบุญข้าวนี้บารมีให้สู้คำสนองน้ำกำเกิงให้คณะเจ้าภาพเพิ่นได้หอดได้เถิงสุขติที่แม่งได้ท่านแบ่งใจของสุขอยู่ในหนห้องอันเมืองรวมสมผู้ให้นำสู่นำสักสวยสนองสถาทาน ในสงสารเมืองไต้กายใจให้สุขยิ่งให้คณะเจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดจริงทำจริงให้สมหมายมาดมุ่งขอให้ลุงดอกหุ่งเฮืองลำเดี๋ยวนี้เนาอยู่เบื้องอันเมืองลุมซุ่มเฮาสนุกเอาสนุกมีให้อยู่ดีกิน ได้ สนุกขายสนุกค้าเอาเงินตาได้เต็มที่สนุกห้างสนุกมีสนุกจับใจใส่อันไล่ได้ให้ลังโฮมนะให้คณะเจ้าภาพเพิ่นได้วิทย์ได้มุมมันม่วนหมู่โพยไพ่ของจังไรคิดหายอย่าได้มากายไกล อันความเจ็บและความไข้ให้หนีไกลเป็นทางอยู่ทางเฮ็ดทางสร้างเป็นนายจ้างหมู่เขา โลกทั้งหลายภัยทั้งหลายก็ให้หายจากเจ้าให้เบาสวงในคิงเจ้าเจ็บใส่ปวดใส่ให้แล่นไว้ไกลมุม สมกับทำบุญสร้างมหาทานครั้งยิ่งใหญ่หมดเท่าใดกะบ่ยานในเงินล้านเจ้าลังมา ให้สุขสันต์ทั่วหน้าเด้อเจ้าภาพทั้งหมดให้ปรากฏลือซาซาไกลดังกอง มีเงินทองเป็นหลายล้านด้วยกองบุญสุนทานในน้ำอยู่สู้สองสมประสงค์มาดแมงผู้ทานแบ่งแม่นปอนมัน ขอให้สมพรข้ามูตนาตานสั่งให้สมมุ่งสมหวังสมมโนมาดแมงศรัทธาทาน ผู้แต่งบุญศรัทธาเอ้ย นอน นอน